ค่ะแพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสนะคะ สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพไทยมาเลเซียค่ะ เชื่อมโยงประชาชนสองฝั่งแม่น้ำโกลก ส่งเสริมการค้าชายแดนและก็รวมไปถึงการท่องเที่ยว พร้อมสร้างความสะดวกและก็ความปลอดภัย และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชายแดนภาคใต้ค่ะ พร้อมกับการพัฒนาที่ยั่งยืนจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
ท่ามกลางกระแสการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนที่คึกคัก แพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสซึ่งทำหน้าที่เชื่อมโยงประชาชนสองฝั่งแม่น้ำโกลก กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่อำนวยความสะดวกในการเดินทาง และเป็นหัวใจสำคัญของการค้าที่ด่านตากใบ รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย ด้วยราคาที่ประหยัดและใช้เวลาเดินทางข้ามฟากประมาณ สิบ นาที จึงไม่แปลกที่ในช่วงวันหยุดยาวของมาเลเซีย แพขนานยนต์แห่งนี้จะคาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวและยานพาหนะจำนวนมาก ขณะเดียวกันคนไทยเองก็ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อข้ามไปท่องเที่ยวหรือเยี่ยมญาติฝั่งมาเลเซีย ด้วยจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อบจ.นราธิวาสจึงให้ความสำคัญกับการดูแลและปรับปรุงแพขนานยนต์ที่มีอยู่เพียงลำเดียวให้มีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเพื่อให้การเดินทางราบรื่นและปลอดภัย อย่างไรก็ตามเพื่อตอบสนองความต้องการที่สูงขึ้น อบจ.นราธิวาสจึงได้เร่งประสานขอแพขนานยนต์ลำใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพการให้บริการให้ทันสมัยและเพียงพอต่อปริมาณนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เดินทางผ่านจุดนี้อย่างไม่ขาดสาย
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวของมาเลเซียเนี่ยนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยจะติดอันดับหนึ่งในห้าเลยนะครับซึ่งด่านตากใบนะครับก็เป็นด่านหนึ่งที่พี่น้องชาวมาเลเซียนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะนะครับมากันทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเราแล้วก็มีการค้าขายชายแดนกันนะครับมีการขนสินค้าข้ามไปมานะครับระหว่างพี่น้องสามจังหวัดกับ ทางมาเลเซียนะครับทางอบจ.นราธิวาสเราก็คือให้ความสะดวกในการใช้ระบบขนถ่ายโดยแพข้ามข้ามด่านกันนะครับการดูแลของเราก็คือว่าจะให้มีความคล่องตัวนะครับไม่ให้มีเป็นเป็นอุปสรรคในการที่พี่น้องประชาชนใช้บริการพอเราได้มีการปรับปรุงเนี่ยนะครับทำให้การเดินทางไปมาโดยใช้แพขนานยนต์เนี่ยครับมีความคล่องตัวนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้ผู้คนมาใช้บริการเยอะมากนะครับจะเห็นได้ว่าในแต่ละวันนี่นะครับพี่น้องที่ใช้บริการข้ามไปมานี่แต่เต็มลำทุกเที่ยวเลยนะครับการต่อยอดตรงนี้นะครับซึ่งทางอบจ.นราธิวาสโดยท่านนายกอุเซนยาวาซันนี่นะครับก็ได้ประสานกับทางสำนักงบประมาณในการที่จะขอเรือแพขนานยนต์ลำใหม่นะครับเพื่อที่จะเสริมประสิทธิภาพให้เต็มเต็มสปีดเต็มความสามารถ
แพขนานยนต์ของอบจ.นราธิวาสทำหน้าที่เชื่อมโยงหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่ชายแดนและเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและมาเลเซีย หลอมรวมการค้าขาย การท่องเที่ยว และรายได้ของผู้คนให้เป็นหนึ่งเดียว แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือ และความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ขับเคลื่อนให้ภูมิภาคนี้เติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน
ทางเนี้ยมันติดกับ ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ มันคมนาคมที่ว่าสะดวกกว่า มันใกล้กว่า โดยส่วนมากเขาจะข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งตากใบมากกว่าฝั่งโน้น แต่ว่าการบริการก็คือโอเคนะ เฟอร์รี่ก็เดินทุกวันก็คือ ส่วนมากเขาจะใช้ทางนี้กันนะ ก็โอเคอยู่
Ha, mudah lah sikit. Ha, ha, sebab kalau dengan ferry sini Kuala Kubu eh, dia masa sikat. Oh, Thailand memang suka muka kita orang kita ni Thailand. Ha.
คือรายได้ของอบจมันก็จะมีอยู่หลายส่วนนะคะ แพนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่นำเข้าอบจ เพื่อนำมาพัฒนาในในพื้นที่ทั้งหมดใน สิบสาม อำเภอของอบจนะคะอบจก็ดูแลทั้งหมด สิบสาม อำเภอ ในจังหวัดนราธิวาสรายได้ส่วนนี้อาจจะนำมาเรื่องของพัฒนาพื้นที่ในห่างไกลก็เช่น เราทำโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของถนนหนทางพอพัฒนาถนนหนทางเนี้ยก็อย่างน้อยคุณภาพชีวิตของคนในการเดินทางก็จะดีขึ้นนะคะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกมากขึ้น เรานำเงินตรงนี้เม็ดเงินส่วนหนึ่งนี้มาพัฒนาตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
แพขนานยนต์นี่นะครับเป็นตัวเชื่อมทำให้ไม่เฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวการค้าขายชายแดนอย่างเดียวนะครับมันจะรวมไปถึงการไปมาหาสู่การสร้างความสัมพันธ์ในพื้นที่ระหว่างสองประเทศนะครับ มีการ เรื่องช่วงเทศกาลรายอก็นะครับไปมาหาสู่กันแล้วก็เทศกาลอื่นๆก็เหมือนกันครับ เป็นการกระชับความสัมพันธ์โดยที่ว่าใช้แพขนานยนต์เป็นตัวเชื่อมครับ
อบจ.นราธิวาสยังคงพัฒนาดูแลแพขนานยนต์อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การเดินทางของทุกคนสะดวกและปลอดภัยสูงสุด แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของอบจ.นราธิวาสที่ให้ความสำคัญกับการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานแก่ประชาชน พร้อมเดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวชายแดนใต้อย่างเต็มกำลัง และมีส่วนร่วมในประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบ